เรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อม
อืม
เชื่อมโยงกันนะคุณเป็นเรื่องที่สำคัญมากอ่าอย่างเวลาที่คุณจะรับประทานอะไรเข้าไปเนี่ย
ใช่แล้วบีซีจีอือฮึ
คุณก็ต้องดูแล้วว่าสิ่งที่คุณรับประทานเข้าไปเนี่ยมีประโยชน์หรือไม่อย่างไร
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วภาชนะที่ใส่เนี่ย
อืม
ปลอดภัยหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของสารเคมีที่เข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมาก
ถูกต้อง บางทีอาหารดีแต่อยู่ในภาชนะที่ไม่เหมาะสม
ๆใช่
ยกตัวอย่างอาหารร้อนไปอยู่ในถาดพลาสติก สารพลาสติกต่างๆ
อา
ก็จะมาอยู่ในอาหาร เราก็จะรับประทานให้ไปทำให้เราเกิดโรคนั่นเอง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยมีการดูแลกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชน โดยกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะคะ ได้มีการคุมเข้มภาชนะพลาสติกสำหรับอาหารค่ะ เขาบอกว่าต่อไปนี้ต้องได้มาตรฐานมอกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ดีเดย์มีผลบังคับใช้ในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ปัจจุบันนั้นมีปริมาณการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกเพื่อรักษาคุณภาพของอาหารเพิ่มสูงมากขึ้นนะคุณผู้ชม แต่ว่าพลาสติกนั้นก็มีหลายชนิดเหลือเกิน ทั้งที่ปลอดภัยสำหรับบรรจุอาหาร แล้วก็พลาสติกที่เป็นอันตรายสัมผัสกับอาหารโดยตรงเลยนะ รวมถึงพลาสติกรีไซเคิล กระทรวงอุตสาหกรรมเขาได้เตรียมประกาศให้ภาชนะพลาสติกสำหรับอาหารเป็นสินค้าควบคุมที่ต้องได้มาตรฐานเท่านั้นแล้วก็มีการเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ห้า รายการจากปัจจุบันเนี่ยนะ หนึ่งร้อยสามสิบหก รายการ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายการเรียบร้อยละ แบ่งตามชนิดของพลาสติกที่ใช้ทำเฉพาะชั้นที่สัมผัสกับอาหาร เนื่องจากจะเป็นภาชนะที่สัมผัสอาหารโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะมีสารเคมีปนเปื้อน หรือสารก่อมะเร็งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ปนเปื้อนลงสู่อาหารได้ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็เลยมีผลบังคับใช้พร้อมกันเนี่ยนะ ในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีด้วยกัน ห้า ประเภท อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ล่ะค่ะ
ปัจจุบันผู้ประกอบการได้รับใบอนุญาตจาก สมอ นะคะ รวมจำนวน สิบสาม ราย แต่หลังจากวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ผู้ประกอบการทุกรายนะคะ ทั้งผู้ทำ ผู้นำเข้า จะต้องยื่นขอใบอนุญาตนะคะ จาก สมอ ก่อนทำและนำเข้า หากฝ่าฝืนท่านมีโทษตามกฎหมายนะคะ สำหรับประชาชนผู้บริโภคก่อนซื้อภาชนะ หรือเครื่องพลาสติกสำหรับอาหาร ขอให้สังเกตเครื่องหมายมาตรฐานก่อนซื้อทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็แหมพลาสติกมีให้เลือกเยอะใช่ไหมคะกล่องอาหารณตอนนี้ดิฉันก็เลือกใช้เป็นกล่องที่ทำมาจากแก้วมากกว่า
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าปลอดภัยเราจะได้อุ่นใจว่า
อืม
ไม่มีสารใดจากพลาสติกเนี่ยเข้าไปส่งผลกระทบต่ออาหาร แล้วก็จะทำให้เราเป็นโรคในอนาคตนั่นเอง
อย่างคุณ